อยากทำธุรกิจจะเลือกแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ดี แบบไหนดีกว่ากัน ถ้าจะถามว่าแบบไหนดีกว่ากันใช่ไหมคำตอบมันไม่มีอะไรดีกว่าอะไร แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราถนัดอย่างยกตัวอย่าง เช่น ถ้าว่าบางอย่างมันไม่สามารถทำออนไลน์ได้ คุณก็ต้องทำออฟไลน์ บางอย่างถ้าคุณสามารถเอามาทำออนไลน์ได้ ออนไลน์มันก็ดีกว่า ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำออฟไลน์ ตอนนี้ครูก็ทำธุรกิจ2อย่างก็คือทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพราะธุรกิจที่ครูทำอยู่ธุรกิจดำน้ำครูไม่สามารถที่จะทำออนไลน์ได้ ก็คือมันไม่ใช่ว่าไม่สามารถทำออนไลน์ได้นะ เพราะว่าเราก็สามารถทำออนไลน์ก็แค่ 10% 20% ที่เราได้ลูกค้าจากออนไลน์ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราอะธุรกิจของเราจะอยู่ในโรงแรม 5 ดาว ลูกค้าของเราก็จะเป็นลูกค้าของโรงแรม ไม่ลูกค้าของโรงแรมก็จะไม่ส่วนใหญ่ 80% เขาก็จะไม่ book ออนไลน์ เขาก็จะใช้วิธีการที่ว่าเขามาพักมา holiday มาท่องเที่ยวใช่ไหม แล้วเขาก็เห็นกิจกรรมเขาก็เลือกทำนั่นแหละ ก็คือถ้าถามว่าออนไลน์หรือออฟไลน์ดีกว่าคำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับธุรกิจที่เราทำอย่างธุรกิจความรู้ที่กูทำเนี้ยคอร์สออนไลน์ต่างๆ หรือสอนคนให้ทำธุรกิจต่างๆ พวกเนี้ยเราสามารถทำเป็นออนไลน์ได้ เพราะว่าความรู้พวกนี้เราสามารถเอาไปรวบรวมเป็นคอร์สแล้วก็ส่งให้คนได้ทุกที่ สิ่งนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำออฟไลน์ หรือเราก็สามารถทำออฟไลน์ได้แบบ private หรือเป็น group coaching หรือเป็นสัมมนา อันนี้เราก็สามารถไปทำแบบออฟไลน์ได้ 10-20% แล้วก็สามารถทำออฟไลน์ นี่แหละมันก็คือคำตอบว่าถ้าจะเลือกทำธุรกิจจะเลือกทำแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ จริงๆมันต้องมาควบคู่กันนะ ระหว่างสัดส่วนของแต่ละธุรกิจอย่างธุรกิจความรู้ก็คือ 80% ออนไลน์ 20% ออฟไลน์ อย่างธุรกิจดำน้ำที่ครูทำอยู่ก็คือ 20% ออนไลน์ 80% เป็นออฟไลน์เนาะมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไร ธุรกิจของเราตอบโจทย์ลูกค้าแบบไหน ธุรกิจของเราเป็นแบบไหน ธุรกิจของเราคืออะไร เป้าหมายของธุรกิจของเราเป็นแบบไหน ดังนั้นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้มากมายเช่นเดียวกันถ้าคุณรู้วิธี ถ้าใครสนใจอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวครูก็มีคอร์สสอนทำนายหน้าอสังหา สอนทำธุรกิจดำน้ำสอนทำธุรกิจร้านอาหาร สอนทำธุรกิจออนไลน์ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ การสอนแบบนั้นก็คือเป็นการ coaching ส่วนตัวก็คือจะต้องสอนละเอียด การสอนทำธุรกิจก็คือจะเป็นออฟไลน์เลย ก็คือจะสอนแบบตัวต่อตัวสอนแบบคุณสอนให้คุณเข้าใจอย่างธุรกิจดำน้ำก็จะสอนแบบพาลงพื้นที่ดูพื้นที่ดูวิธีการทำกันเลยจริงๆสำหรับ private ก็จะมีราคาเริ่มต้น 159,000 บาท อันนั้นสอนทำธุรกิจจริงๆสำหรับใครที่อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวจำไว้ธุรกิจส่วนตัวเท่านั้นที่จะสามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นไปจนถึงมีรายได้หลักล้านได้ ธุรกิจส่วนตัวเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ทำไมครูถึงอยากสนับสนุนทุกคนให้ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง เพราะว่าทั้งชีวิตอะครูก็ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วครูเห็นว่าการทำธุรกิจส่วนตัวมันคือโอกาส มันคือโอกาสที่เราจะเพิ่มรายได้ของเราได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง มันคือโอกาส ถ้าเราขยายสาขามันก็คือโอกาส ถ้าเราทำคอร์สเพิ่มขึ้นมันก็คือโอกาส ถ้าเราทำ product เพิ่มขึ้นมันก็คือโอกาสที่เราจะสร้างรายได้ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 นี่คือหนทางที่มหาเศรษฐีทุกคนทำนะ ก็คือมีรายได้หลากหลายช่องทาง แล้วหนทางเดียวที่จะทำให้เรามีรายได้หลากหลายช่องทางนี่ก็คือมีธุรกิจส่วนตัว มี product ที่คุณสามารถ create มันขึ้นมาเองได้ มีช่องทางที่จะเพิ่มรายได้ของตัวเอง มีนั่นแหละ มันคือหนทางเดียวที่จะทำให้เราร่ำรวย ดังนั้นครูจึงสนับสนุนทุกคนไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจอะไร ธุรกิจเล็กขนาดไหน เริ่มต้นหลักพันหลักร้อย หรืออะไรก็แล้วแต่ครูจะสนับสนุนทุกคนให้ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์คุณก็สามารถทำได้ สิ่งพวกนี้เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ คุณสามารถขยับขยาย แล้วมันจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ นี่คือข้อดีของการทำธุรกิจส่วนตัว